ก่อนที่โรคโควิดจะมาเยี่ยมโลกเรานะครับ ผมก็ enjoy การเดินทางท่องเที่ยว ไปโน่นมานี่ในประเทศบ้างต่างประเทศบ้าง ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมมีประสบการณ์ใหม่ก็คือการไปลงเรือเดินสมุทรลำใหญ่นะ คนประมาณสัก สองพัน คนได้ ใช้เวลาประมาณสัก สิบ วันนะเดินทางท่องเที่ยวไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ไปตามเกาะต่างๆ ไปประเทศกรีซ ประเทศอิตาลี ประเทศมอลตาเลยประมาณนี้นะฮะ เวลานั้นก็รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยในการเดินทางท่องเที่ยวทางทะเลอย่างที่ว่าเนี่ย เข้าใจเถอะครับว่าการเดินทางไปท่องเที่ยวทางทะเลนั้นน่ะ มันได้อารมณ์ได้ความรู้สึกที่ เป็น เป็นความสดชื่น ได้เห็นอะไรที่มันโล่งกว้างสุดสายตานะฮะ เปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งที่คนเขาชอบให้เลือกเอาจะไปภูเขาหรือไปทะเล ถ้าไปภูเขามันก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งละก็สดชื่นอีกแบบนะฮะ ต้นหมากรากไม้มันเยอะแยะ แต่ว่าการที่มองอะไรไปสุดสายตา การได้กลิ่นอายของ ของความเค็มจากทะเลนะ มันเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ผมคิดว่าทุกคนก็เข้าใจแหละว่านี่คือ คือทะเลซึ่งเป็นทางเลือก พอกลับมาได้ไม่นานก็ ก็เจอโควิดเข้าไปแล้วครับ พอโควิดค่อย ค่อยซาไปแล้ว ผมก็ต้องวางแผนท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวใหม่นะครับ ไปเที่ยวไหนดีล่ะ ใหม่ๆ เครื่องบินก็ยังไม่สะดวกนะครับ ตอนโควิดเริ่ม เริ่มหายไปแล้ว เครื่องบินก็ยังมีกติกามาก ต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้ เอาการเดินทางที่มันไม่มีกติกาดีกว่า ผมก็นึกถึงศรีราชากับสีชังฮะนะฮะ สีชังนั้นเป็นชื่อเกาะนะฮะ อยู่ในอ่าวไทย แล้วเป็นเกาะที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดเลย เพราะออกจากปากน้ำเจ้าพระยาไปนิดเดียวนะฮะ ก็ไปถึงเกาะ สีชังที่ว่านี้แล้ว ในอดีตสีชังเนี่ยอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการเสียด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ทุกวันนี้ตัดโอนไปเป็นพื้นที่ปกครองของจังหวัดชลบุรีละ วิธีไปเกาะสีชังไม่ได้นั่งเรือไปจากกรุงเทพหรอกครับ นั่งรถไป หนึ่งชั่วโมงไม่เกินนั่นบ้านผมขึ้นทางด่วนนะฮะ ไปลงแล้วก็ผ่านชลบุรีไปนิดนึง ไปบางแสนหนองมน แล้วก็บางพระ แล้วก็ถึงเมืองที่อยู่ตรงข้ามกับสีชัง ก็คือศรีราชา นี่แอบกระซิบไว้หน่อย ศรีราชาทุกวันนี้ก็ ก็เก๋ไก๋นะครับ เพราะเหตุว่าพัฒนาเป็นพื้นที่ซึ่งมีคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาอยู่หนึ่งชาติมากมายครับผมคือชาวญี่ปุ่น เพราะอยู่ไม่ไกลกันนะก็มีนิคมอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นที่ ที่ศรีราชาเราก็มีโรงแรมดีๆ มีอาหารญี่ปุ่น แน่นอนอาหารทะเลนั้นเป็น เป็นพื้นอยู่แล้วนะครับ มีบริการความสะดวกทั้งหลาย แต่ว่าเราไม่ได้ไปแค่ศรีราชาเท่านั้นนะเราอยากไปสีชังเราก็ต้องไปข้ามเรือ การข้ามเรือจากศรีราชาไปสีชังเนี่ย ผมว่าทำได้สองแบบแบบหนึ่งก็คือไปเรือที่เรียกเป็นเรือโดยสารประจำทางนะฮะนี่ก็ก็ต้องรอกันหน่อยพอถึงกำหนดเวลาเขาจะออกเดินทางเขาก็ไป อีกวิธีหนึ่งก็คือการเช่าเหมาเรือที่เป็นเป็นเรือความเร็วสูงหน่อยสปีดโบ๊ทนั่งได้ประมาณสักสิบห้าคน ไปประมาณสักยี่สิบนาทีก็ถึงเกาะสีชังแล้วล่ะ ถามว่าบนเกาะสีชังมีอะไร เวลานี้เกาะสีชังเป็นเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอยู่เป็นอำเภอแล้วนะครับแล้วก็มีถิ่นฐานบ้านช่องอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่น่าสนใจและเสน่ห์พิเศษของสีชังก็คือว่าสีชังมีประวัติศาสตร์ครับผม อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า สีชังนั้นเป็นเกาะที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด ชาวกรุงในสมัยรัชกาลที่ที่สี่ที่ห้าอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากไปเที่ยวทางทะเลเพราะการท่องเที่ยวเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้นในในครั้งนั้นนะฮะ ก่อนหน้านั้นแล้วการท่องเที่ยวในเมืองไทยเราไม่รู้จักครับผมการไปต่างจังหวัดนั้นถ้าไม่ไปถ้าไม่ไปไหว้พระไปแสวงบุญก็ไปรบกับกองทัพข้าศึกอยู่ประมาณนั้นน่ะนะฮะ มันก็ก็จำกัดอยู่มากเลย การท่องเที่ยวนี่ตอบว่าเป็นเป็นนิสัยฝรั่งนะเป็นค่านิยมแบบตะวันตกซึ่งไปเปิดหูเปิดตาไปทัศนศึกษาไปเปลี่ยนอากาศเป็นอย่างนู้นอย่างนี้สิ่งเหล่านี้เข้ามาสู่เมืองไทยของเราในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้า สีชังนั้นเป็นที่ ที่เล่าลือกันมาร่ำลือมาว่าเป็นที่ที่อากาศดีนะครับอากาศปลอดโปร่งแล้วก็ถ้าใครไปอยู่ที่นั่นแล้วก็จะหายป่วยหายไข้เพราะฉะนั้นในตอนต้นรัชกาลที่ห้านั้นจึงมีชื่อเสียงร่ำลือมากครับผมว่าสีชังนั้นน่ะเวลาคนป่วยก็ไปอยู่ที่ที่เกาะสีชัง เจ้าพระยาภาสกรวงศ์พรบุญนาคท่านชอบแต่งโคลงกลอนโดยแทรกภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะท่านท่านบอกว่านี่ก็แปลมาเลยก็แล้วกันว่าไปอยู่ที่สีชังแล้วอายุยืนได้เป็นร้อยปีเลยนะ สมัยนู้นนะคนอายุร้อยปีนะหายากมากนะครับแต่คนที่เกาะสีชังหลายคนอายุถึงร้อยปีเลยนะครับ ในตอนต้นรัชกาลที่ สี่ที่ห้าเคยเสด็จไปที่ที่นั่นนะฮะที่สีชังเนี่ยไปเรือกลไฟ พบว่าที่นั่นเขาปลูกน้อยหน่านะครับแล้วก็มี ผู้เฒ่าผู้แก่คนหนึ่งชื่อยายเสมเป็นคนรักษาเกาะสีชังอยู่ไม่ใช่ว่ารักษาก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าชาวบ้านก็แล้วกันนะฮะทรงกรุณาโปรดเกล้าตั้งเป็นท้าวคีรีรักษานี่ก็เป็นเป็นคนอายุยืนคนหนึ่งของของสีชัง พอคนไปไปมามากันมากขึ้นนะฮะ มีเรือนพักสำหรับนักท่องเที่ยวโดยซ้ำไปนะครับ เอ่อก็ใครก็อยากจะไปอยู่ที่นั่น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ให้สร้างพระราชวังขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลาหนึ่ง สองพันสี่ร้อยสามสิบ ต้นๆเนี่ยครับมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งประชวรกระเสาะกระแสะนะฮะพระราชโอรสพระองค์นี้คือเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมาเมื่อยังทรงพระเยาว์อยู่นั้นไม่ทรงแข็งแรงเท่าไหร่ครับ ก็ควรจะไปอยู่ที่เกาะสีชังหมอแนะนำว่าไปอยู่ที่นั่นอากาศดีแล้วก็ดีจริงด้วยนะทุกครั้งที่เสด็จไปประทับที่เกาะสีชังนานๆเนี่ยก็จะมีพระอนามัยดีขึ้น พอพอพระอาการค่อยคลายแล้ววางใจได้เชิญเสด็จกลับมากรุงเทพกลับมาน้ำหนักลงอีกแล้วครับผมไม่ไม่ทรงสบายก็เชิญเสด็จกลับไปเกาะสีชังอย่างนี้อีก เนี่ยเกาะสีชังได้พิสูจน์ให้เจ้านายได้เห็นว่าเป็นที่ที่เหมาะแก่การอยู่อาศัยรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังขึ้น ชื่อพระจุฑาทุตราชฐาน นะฮะ พระจุฑาทุตราชฐานเนี่ยตั้งนามนี้ตามนามพระนามเจ้านายพระองค์หนึ่งคือเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลกนะฮะ เป็นน้องเรียกว่าน้องก็แล้วกันนะฮะร่วมพระบรมราชชนนีกันกับ เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธเมื่อกี้พระนามจึงสอดคล้องกันอัสดางเดชาวุธและก็จุฑาทุตธราดิลกและท่านเป็นพี่ของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดประชาธิปกศักดิเดชนะฮะเจ้าฟ้าจุฑาทุตเนี่ยประสูติที่เกาะสีชังเลยนะฮะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระดำริว่าที่วังที่เนี่ย เป็นที่ที่จะตั้งให้เป็นหลักฐานมั่นคงแม้มีพระราชโอรสประสูติที่นี่ก็สมควรอยู่ พอมีพระราชโอรสประสูติก็พระราชทานนามพระราชโอรสพระองค์นั้นให้พ้องกันหรือสอดคล้องกันกับนามพระราชวังทั้งหมดเลยจึงชื่อว่าพระจุฑาทุตราชฐาน มีพระตำหนักชื่อนู้นชื่อนี้มีทางเดินใหญ่น้อยมีบันไดถ้าคนที่ชอบในเรื่องภาษาเรื่องถ้อยคำจะสนุกกับสีชังมากนะครับจะไปพบ ชื่อสถานที่ต่างๆมีชื่อที่พระราชทานไว้เป็นชื่อที่มีเสน่ห์มากนะฮะมัน มี ภาษาที่ไพเราะงดงามนะครับ แล้วก็ มีพระที่นั่งองค์หนึ่งชื่อพระนั่งมันธาตุรัตนโรจน์เป็นพระนั่งใหญ่ ส่วนพระที่นั่งส่วนตำหนักน้อยๆสำหรับเจ้านายพระองค์อื่นก็ชื่อเป็นอัญมณีต่างๆเป็นยุคสมัยรุ่งเรืองเกาะสีชังมากครับผม ชาวบ้านสีชังในวันนั้นก็ตื่นเต้นยินดีนะฮะเจ้านายเสด็จไปจากกรุงเทพไปอยู่ด้วยเป็นเวลาแรมเดือนเลยนะฮะ ผมยังสนใจคราวหนึ่งนะท่านจัดให้มีการประกวดข้าวของให้คนที่ตามเสด็จเนี่ยท่านเรียก exhibition คนที่ตามเสด็จนะให้หาของในเกาะสีชังนะแล้วนำมาประดิษฐ์นำมา นำมาคิดสมัยนี้เรียกนวัตกรรมเลยนะแต่ให้มันเป็นข้าวของเครื่องใช้ขึ้นมาเป็นประโยชน์ได้แล้วเอามาอวดฝีมืออวดความคิดกัน ในวันที่ทรงเปิดนิทรรศการ exhibition ที่ว่านั้น มีพระราชดำรัสกับคนทั้งหลายว่า เฉพาะแต่เกาะสีชังซึ่งเป็นเกาะไม่ใหญ่โตเนี่ยเรามาช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ยยังได้ข้าวของได้เกิดประโยชน์ขึ้นมาเป็นตัวอย่างสำหรับเรื่องของคนจะเอาไปนำไปใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ถึงเพียงนี้ ถ้านึกถึงประเทศไทยซึ่งใหญ่โตสยามในเวลานั้นใหญ่โตกว่านี้มากนะจะมีทรัพยากรอีกสักปานใดถ้าเรารู้จักใช้นำมาประดิษฐ์นำมา มาปรับปรุงให้เป็นนวัตกรรมก็จะเกิดของดีของงามที่ใช้ประโยชน์ขึ้นอีกจำนวนมาก นี่ก็เป็นยุคสมัยรุ่งเรืองของเกาะสีชังนะ มีแขกเมืองมีทูตต่างประเทศมา ก็เสด็จออกรับแขกเมืองที่เกาะสีชังเลยนะมีการพระราชทานเลี้ยงมีอะไรต่างมีอะไรนะ จนถึงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก มีวิกฤตเกิดขึ้นที่เรียกว่าเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง กองทัพเรือฝรั่งเศสมาปิดปากอ่าวไทยด้วยข้อ พิพาทในเรื่องชายแดนทั้งหลาย ด้วยความไม่ปลอดภัยเช่นว่านั้นนะฮะเพราะเรือฝรั่งเศสมาจอด ทอดสมออยู่หน้าหน้าพระราชวังนี่เอง ในยุคเวลาต่อมาทรงพระดำริว่าไม่ไม่ปลอดภัยแล้วที่จะเสด็จสีชังสีชังก็ก็ปล่อยร้างไปนะครับแต่เรือนที่เป็นอาศัยสถานสำหรับชาวบ้านทั้งหลายก็ยังอยู่นะครับเพราะชาวบ้านก็ไม่ต้องหวาดกลัวอะไรมากมายฝรั่งเศสก็ไม่เอาปืนมายิงเราเล่นนะฮะก็มีเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะเรือนผ่องศรีเรือนวัฒนาเรือนอภิรมย์นี่ก็ตามที่เจ้านายท่านพระราชทานชื่อไว้นะครับ สีชังก็ตัวพระราชวังก็ก็ปรับเปลี่ยน ฐานะไปหลายครั้งนะฮะ ผ่านไปผ่านมาผมยังเคยนะฮะ ผมคิดว่าเมื่อผมเด็กๆผมเคยเคยรู้ว่ามีที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ในเขตพระราชวังนะฮะแล้วตอนหลังเนี่ยก็อำเภอก็ย้ายไปตั้งนอกแล้วนะฮะไปตั้งรวมกับพื้นถิ่นที่พี่น้องประชาชนสามารถใช้บริการได้สะดวกแล้วไปตั้งใกล้บ้านชาวบ้านประมาณนี้นะฮะ ก็ ตรงในบริเวณพระจุฑาธุชราชฐานก็ ยกให้ทางทางราชการนะฮะก็มอบหมายให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปตั้งศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเล ไปไปมาๆก็เลยดูสารพัดอย่างเลยล่ะพอพอจุฬาเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างนี้แล้วผมก็ผมก็ไปบ่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าเพราะมีภารกิจต้องไปทำนู่นทำนี่นะ ที่ไอ้นี่คือเรื่องเรื่องความเก่าเอาละหลังโควิดแล้วผมไปเที่ยวผมไปเที่ยวสีชังผมก็ชักชวนเพื่อนฝูงลูกศิษย์ลูกหาไปนะฮะ เอาให้พออย่าอย่าเกินเรือสปีดโบ๊ทอ่ะวิ่งไปยี่สิบนาทีก็ไปถึงนะฮะถามว่าที่สีชังมีโรงแรมไหม โรงแรมอย่างดีๆเอาว่างั้นก็แล้วกันอยู่สบายห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มีอาหารการรับประทานสะดวกสบายก็มีผมว่าอย่างน้อยก็สองสองสำโรงนะเวลานี้ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องไปออกชื่อโฆษณาให้เขาหรอกท่านหาดูใน Google ถามมากูดูก็คงจะได้ความหรอก แล้วร้านอาหารก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะในในในโรงแรมเท่านั้นครับ มีอาหารทะเล อาหารฝรั่งที่ให้บริการฮะร้านลุงนู้นป้านี้นะฮะร้านแม่โน้นแม่นี้อะไรก็แล้วแต่ก็ก็มีหลายร้าน มีของบางอย่างซึ่งเป็นเป็นเอ่ออาหารพื้นถิ่นของเกาะสีชังเลยที่เขาขึ้นชื่อนะก็ลองไป สอบถามดูก็แล้วมีเมนูอะไรบ้างนะฮะ เวลาไปที่เกาะสีชังการเดินทางบนเกาะนั้นก็มันมีรถผมก็ไม่รู้เรียกว่ารถอะไรผมเรียกภาษาผมเองนะผมเรียกระแทะเพราะหน้าตาเหมือนระแทะโบราณนะฮะคือมันเหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต่อต่อส่วนที่เป็นเป็นส่วนที่คนนั่งได้ข้างท้ายนะฮะนั่งได้ สามสี่ คนละนะฮะวิ่งไปรอบเกาะเราก็ว่าจ้างเขาไปได้ หรือจะเป็นเป็นรถสองแถวคันเล็กๆก็มีให้บริการอยู่เหมือนกัน ไปอยู่สักคืนสองคืนเนี่ยสบายนะฮะแล้วก็ไปเดินดูวิวทิวทัศน์ต่างๆไปดูภูมิประเทศไปไหว้พระ กินอาหารสนุกไม่อาหารไม่สนุกไปกินอาหารอร่อยอร่อย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความสุขราคาไม่แพงแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพลองดูนะครับไปทั้งศรีราชาด้วยไปทั้งสีชังแล้ว ผมว่าน่าสนุกวันหลังจะจัดทัวร์สักรอบหนึ่งไปด้วยกันไหมครับ